ทำนายดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ตลอดช่วงเดือนตุลาคม สวัสดีค่ะ อาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาผู้เชี่ยวชาญด้านพลังหินบำบัดและเลขศาสตร์รหัสลับไคโรค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Wonder Wisdom อาจารย์จุฑามาศนะคะ คลิปนี้ถึงคิวดวงชะตาในเดือนตุลาคมกันอีกแล้วล่ะค่ะ อาจารย์ก็พยายามทำมาทุกเดือนทุกเดือนน่ะนะคะ และก็แบ่งเป็นตามวันว่าแต่ละวันเนี่ยในของแต่ละเดือนเนี่ยมีดวงเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อันนี้ก็เข้าสู่เดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ แล้วนะคะ และคลิปนี้เป็นคลิปของคนเกิดวันเสาร์ค่ะ คนเกิดวันเสาร์เนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย ปีนี้ตลอดทั้งปีเนี่ยเป็นดวงที่ค่อนข้างกระท่อนกระแท่น ขึ้นขึ้นลงลงอะนะคะ แต่ก็ยังพอเอาตัวรอดได้นะดวงคนเกิดวันเสาร์เนี่ยนะคะ ในเดือนตุลาคมมีโอกาสมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี ได้รับข่าวดีๆ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นคนที่เกิดในเดือนมกราคม เกิดในเดือนพฤษภาคม กรกฎาคม สิงหาคม และเกิดตรงกับเดือนตุลาคมนี้นะคะ คุณจะยิ่งมีข่าวดี คุณจะยิ่งเห็นผลเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในชีวิต โดยเฉพาะการงานและการเงินนะคะ มันจะ พ่วงตามมาเลยทีเดียว งานและเงินของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมาก อาจจะมีความรับผิดชอบสูง แต่ยังไงก็ตามค่ะ ผลตอบแทนดี และคนที่ทำงานประจำอยู่เนี่ยนะคะ มีดวงว่าเจ้านายจะเห็นคุณค่าความสามารถดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี ใครเกษียณเนี่ยนะคะ เป็นเกษียณสำราญเลยแหละ มีกิจกรรมให้ทำเยอะ ไม่มีเวลาเหงาเลยด้วยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่มีงานทำ หรือทำงานเป็นอิสระเนี่ยนะคะ การงานดีขึ้นมากขึ้น ถึงตกงานอยู่ก็มีงานให้ทำแน่นอนในช่วงเดือนตุลาคมนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากทีเดียวค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินส่วนใหญ่ได้มาจากการค้าการขายและการรับจ้างงาน ใครที่มีฝีมือความสามารถ specialist ด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยนะคะ เงินจะดีด้วย ส่วนค้าขายนะคะ ขายของที่มันต้องซ่อมต้องแซม spare part หรือว่าคุณเป็นช่างอยู่แล้วเนี่ย โอ้เงินดีเลยทีเดียวค่ะ ส่วนใครที่ ขายของสวยงามอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะคะ แต่ถ้าคุณขายของกินได้ อะไรที่กินเข้าไปได้จำเป็นต่ออุปโภคบริโภคอะไรเหล่านี้นะคะ ก็จะส่งผลดี มีเงินเข้ามาดีกว่าเดือนอื่นๆด้วยซ้ำไปค่ะนะคะ ทีนี้มาถึงเรื่องของความรักบ้าง เรื่องของความรักของคนเกิดวันเสาร์ ถ้าอายุห้าสิบปีขึ้นไปแล้วไม่มีปัญหาค่ะยังถ้อยทีถ้อยอาศัยกันได้เข้าอกเข้าใจกันดีนะคะส่วนใหญ่เนี่ยจะไปเกิดปัญหาคือวัยรุ่นวัยทำงานนี่แหละนะคะคบกันได้ไม่นานถ้ามันไม่ไม่ยั่งยืนเนี่ยนะมันก็มีโอกาสที่จะแบบว่าบอกเลิกกันไปเลยทีเดียวแล้วแถมคนที่ อยู่กินด้วยกันมาแล้วเนี่ยนะคะถ้ายังอยู่ในวัยรุ่นวัยทำงานก่อนอายุห้าสิบเนี่ยคุณมีโอกาสทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยครั้งมากเลยทีเดียวนะคะพูดจาอะไรกันก็เห็นกันไปคนละทางไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะดังนั้นคนเกิดวันเสาร์ค่ะคุณมีหน้าที่รูดซิปปากอย่าพูดจาขัดแย้งอะไรกับคู่ครองคนรักคนใกล้ชิดให้มากนักเดี๋ยวก็ก็จะเกิดการแบบเจ้าแง่แสนงอนหรือว่าเดี๋ยวก็จะเกิดการขัดแย้งกันแล้วกลายเป็นการลงไม้ลงมือสำหรับคนที่เป็นแบบเอ่อเพื่อนฝูงก็ได้ด้วยนะเป็นคู่อริกันหรือว่ามีคนเจ็บจำแล้วนำไปเอ่อแก้แค้นทีหลังก็ได้ด้วยนะคะคุณสร้างศัตรูง่ายคุณต้องระวังเรื่องปากคอเราะร้ายของตัวเองแล้วก็ระวังเรื่องของการแสดงออกของตัวเองให้มากๆด้วยค่ะส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพของคนเกิดวันเสาร์มีแต่เรื่องขาเข่ากระดูกเส้นเอ็นและก็กล้ามเนื้อนะคะลุกโอยนั่งโอยต่อให้วัยรุ่นก็ต้องระวังเรื่องการออกกำลังกายเดี๋ยวก็จะมีเอ็นอักเสบนะคะขาเข่าอักเสบได้อะไรเหล่านี้นะคะเอ่อไม่ว่าจะวัยไหนก็ตามเนี่ยนะคะที่เกิดวันเสาร์เนี่ยส่วนใหญ่ต้องใช้บริการหมอนวดแผนไทยแล้วล่ะค่ะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภมาถึงดวงโชคลาภกันแล้วที่รอคอยนะคะคนเกิดวันเสาร์ในเดือนตุลาคมนี้คุณมีดวงโชคลาภจากหลายทางเลยทีเดียวค่ะทั้งโชคลาภโดยเสน่หา ผู้หลักผู้ใหญ่ให้เพศตรงข้ามให้ทั้งโชคลาภที่มีการถูกหวยรวยลอตเตอรี่นะคะซื้อได้ค่ะนะคะเลขสองตัวสามตัวหรือว่า คุณอาจจะมีโชคมีลาภใหญ่กว่านั้นก็ได้นะคะมันจะมีโชคลาภจากหลายทางรวมไปถึงว่า มีโชคลาภจากการเสี่ยงอื่นๆด้วยนะคะจับรางวัลมีโชคลาภอะไรต่างๆเนี่ย ถือว่าหลายทางเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเวลาที่เขามีหยอดตู้เขียนรางวัลจับรางวัลอะไรก็ตามเนี่ยนะคะลองเขียนดูบ้างเดี๋ยวคุณจะคว้ารางวัลได้แบบปาฏิหาริย์แบบไม่คิดไม่ฝันเลยก็ได้ด้วยค่ะนะคะในช่วงนี้นะคะตลอดทั้งเดือนตุลาคมเนี่ยอาจารย์แนะนำว่าคนเกิดวันเสาร์ให้หาหินสีม่วงหรือสีน้ำเงินมาวางไว้ที่โต๊ะทำงานหรือสวมใส่ติดตัวนะคะจะใส่หินประจำวันเสาร์ติดตัวเลยก็ได้นะคะหรือว่าจะหาหินเป็นก้อนๆมาวางที่โต๊ะทำงานก็ได้นะคะ เนี่ยอย่างสามีอาจารย์เนี่ยเกิดวันเสาร์นะคะ อาจารย์ก็จะแนะนำให้วางลาพิสลาซูรีเนี่ยที่โต๊ะทำงานเช่นเดียวกันนะคะ เอาวางหาเนี่ยเอาอะไรมาวางไว้ที่โต๊ะทำงานนะคะ มันก็จะช่วยได้ รวมไปถึงมันจะอุดรูรั่วทางด้านการเงินให้ได้ด้วยค่ะนะคะ จะใส่สีม่วงจะวางสีม่วงก็ได้นะคะ แล้วสีมงคลของคนเกิดวันเสาร์ตลอดเดือนตุลาคมนี้ก็เป็นสีน้ำเงินและสีม่วงเช่นเดียวกันค่ะ สวมใส่เสื้อผ้าสีน้ำเงินและม่วงนะคะ มันจะเสริมดวงสิริมงคลต่างๆให้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ถ้าสนใจเรื่องหินนะคะ ติดต่อได้ที่ร้านสโตนบีลีเวอร์ค่ะ เบอร์โทรขึ้นให้แล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปของเดือนหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ